อ่าสวัสดีครับ ก็อยู่ในเกม Golden Spatula นะครับ คลิปนี้เป็น replay ย้อนหลัง ที่ผมเล่นเป็น Rammus Kai'Sa เริ่มต้นเราได้ลูเซียนมาก่อน ซึ่งห้องนี้เป็นห้องที่เราจะได้ไอเทม สอง ชิ้น ก็ถือว่า เป็น
I'll get us through this.
สิ่งที่ดีในการเลือกไอเทมให้ตัวละครนะครับ
I'm gonna enjoy this.
โอเค เราได้ Heavyweight มา สอง ตัว
Another fight, another fee.
อาจจะไปเล่น Heavyweight ได้ เริ่มมาดีเหมือนกัน
I do not tolerate cowardice.
เฮ้ย มีคุบุโกะ
Brace yourself!
ตอนนี้ก็มี สาม Heavyweight ก็จะซื้อไคซะมาเล่นแทน แล้วผลไม้ไคซะเป็น Max Attack ถือว่าดีเลย จังหวะนี้
Feel free to give up now.
Augment รอบนี้เรา Artifact น่าสนใจมากๆ อืม เดี๋ยวเราเลือก Artifact มาให้ไคซะถือกัน โอ้ Gold Collector ครับ จังหวะนี้ ไม่แย่นะ ปั๊มเงินรัวๆ มีดาเมจ มีคริ จากนั้นก็ชนะรัวๆครับ
I do not tolerate
ตั้งแต่ได้ Gold Collector มาแล้วก็มา Attack เกมที่สองที่ชนะก็
I am good.
ชิวๆ Win Streak สองครั้งติดต่อกัน แล้วก็เป็นเกมที่สามที่ชนะเหมือนกัน
Feel free to give up now.
ชิวๆเลย จากนั้นก็เลือกวงล้อ แล้วก็จะอัพขึ้นเวลห้าเพื่อลงตัวละครเพิ่ม สบายๆ เออ ความที่ชนะมาเยอะเนาะ คนสุดท้ายเลือกอะไรไม่ได้ จริงๆอยากได้ดาบนะ แต่ว่าไม่มีให้เลือกอะดิ ท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย สุ่มเอา ขึ้นห้า อัพ ปุ๊บ ลงเฮฟวีเวทเพิ่มอีกตัวเป็นสี่ แต่ว่าจะยืนรับดาเมจให้ Kai'sa รอบนี้ก็ไม่เกินห้าครับ ชนะเหมือนเดิม
You put up a good fight.
สี่เฮฟวีเวท คิดว่าน่าจะชนะเรื่อยๆจนกว่า จนกว่าจะถึงรอบนี้แหละครับ สุดท้ายก็แพ้ Augment ที่สอง เอ๊ะ เลือกอะไรนะ ดูไม่ทัน
Mudo's pain always at zero.
แล้วก็อัพเวลหก ลงป๊อปปี้ เฮฟวีเวทมีห้าตัว แพ้มาสองตา เดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะชนะแล้ว เออ ป๊อปปี้ควงกระบอง ควงคอ น่าจะไม่มีอะไรหยุดเราได้แล้วจังหวะนี้ครับ ยิ่งชนะ บ่อยยิ่งดีครับ Kai'sa เรา
You put up a good fight.
Max Attack ยิ่งฆ่าได้เยอะยิ่งแรง แรงด้วย สกิลด้วยก็แรงด้วยผลไม้ วงล้อรอบนี้ น่าจะอยากได้ดาบ โอเค ดาบไม่ได้ ได้หมัดคริมาก็ไม่แย่ เห็นได้ซามิล่าด้วย ได้ตังค์ฟรีสี่บาท โลนิดหน่อย
Brace yourself!
ได้คุบุโกะมาแล้วก็ เราจะหาอูเดีย อูเดียลัมมัส อาเจออูเดีย ฝั่งนู้นเป็นเจส
Strength above all.
อูเดียสองดาว อาหอกสองดาวแล้วจังหวะนี้ โรจนหมด ตอนนี้ก็โรไว้หกอย่างเดียว โรให้ Kai'Sa สองดาว เอ้ยสามดาว แต่ Kai'Sa ไม่มาเลย ดรอป ดรอป บุโกะกับแซกลงอากาลีกับอาท็อก เป็นซูพรีมเซลสี่ตัวนะครับ จากนอตสอง อุ้ยเจอมอร์ไฟ รอบนี้เจอมอร์ไฟสามเจอ ทูทู ไม่รอด ไม่เป็นไรเลือดเราเยอะ ครับเรา
They aren't gonna like this.
นี่ไงเราได้ ลูลูมาแล้ว
I do not tolerate cowardice.
ขายเจสขายราคาทิ้งไปครับ รอขึ้นสี่หนึ่งก็โรต่อ ผลไม้ใส่ให้ โอเค เดี๋ยวได้ Unstoppable นะแต่ไม่เจอ เชนเนนสองดาว แต่ Kai'Sa ยัง สองดาวเหมือนเดิม เจอลัมมัส อากาลิ
I'm not here with friends.
ดาริสสองดาว โอเค
Above all.
สี่ขีดสอง แล้วก็เลือกเป็นของรุ้งนะครับ เอ้ย ของทอง น่าจะเอาคาวการ์ดให้ตัวแทงน่าจะดี เพราะว่าอากาลิ ไม่ใช่อากาลิ เพราะว่า Kai'sa เราก็มีของอยู่แล้ว ใส่คาวการ์ดไปให้ Rammus โรได้อากาลิ สองดาว หมดตูดครับ ขาด Kai'sa ตัวเดียว เฮ้ย สามดาว ขาดไคซันเต้ที่ซื้อมาไว้ ทิ้ง จบ เราก็จะรอขึ้นเวลเจ็ดลงอากาลิเป็นสี่สุพรีมเซล แล้วก็ชนะรัวๆ น่าจะไม่มีอะไรหยุดเราได้ครับ อ้าว มี มี มีสิ มีสิ่งที่หยุดเราได้ โอเค เพราะฉะนั้นก็จะอัพเจ็ด แล้วลงอากาลิ แล้วก็โรหา Rammus สาม เรา สอนให้รู้ว่า สี่สุพรีมเซลก็แพ้เหมือนกัน แต่ถ้าเราได้ Rammus สามก็น่าจะเก่งกว่านี้นะ รอบวงล้อ ห้าขีดสี่ ก็ นี่ฮะ ไอออนิกสปาร์ค เหตุผลที่หยิบง่ายๆเลยคือ มันเป็นไอเทมแนะนำของอากาลิ แล้วก็ได้ Rammus สามดาวในรอบนี้ ห้าห้า นี่ง่ายสุดแล้ว ไอเทมแนะนำก็หยิบมาเลย ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะ สามดาวทั้ง Rammus ทั้ง Kai'sa เก็บวินรัวๆ เฮ้ยเดี๋ยวดาเลียสทำไมแปลกๆนะฮะ โอเค ยังอยู่ได้ครับจังหวะนี้ แล้วก็ชนะอีกยาวๆนะครับ ตั้งแต่ได้สามดาวมา น่าจะเป็นรอบที่สามจะชนะอีกเหมือนกัน
You cannot destroy me.
โอ้ วอร์ม็อก ของเราพอใช้ได้เจอ The Crew แล้วครับ The Crew ที่เราแพ้ไปรอบนั้น แต่ตอนนี้เหลือห้าคน ซึ่งโอกาสศักดิ์ศรีเราสูงมาก แต่มัดก็ยังไม่ตายเลย เรียบร้อย ทีนี้ก็ไม่มีใครหยุดเราได้แล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นค่า โปรดิจี ไหวไหมนะ ไหวสิ เออ ไม่ไหวเหรอ รอบนี้ก็แพ้ไปนะครับ เขาไล่สกิลไวมาก หกสามก็อัพเวล อัพ หาเคซันเต้
Battle boils the blood.
ห้าดาว อันนี้ไง
What do you fight for?
โอเค หมด หมดละ ปิดประตูแพ้ พี่เต้มาทุกอย่างคือจบ ซิก โอ้ แต่เชนเขาถึกมากเลย โอเค อาจจะต้องเต้สองดาว เต้สองดาวถึงชนะ วงล้อ ไม่เจอ เฮ้ย เจอแล้ว ล็อกร้าย
Triple kill.
โอเคฮอกมาก็น่าจะ
Pentakill.
สบายสบายครับรอบนี้ ท็อปสามแล้วเลือดเหลือสี่
Come on, let's go.
เว้นแต่เขาจะขึ้นเวลเก้าเวลสิบเพิ่มตัวมาสู้กับเรา
Quadra kill. Pentakill. Dominating.
เรียบร้อยครับ
I am good.
Kai'Sa Kai'Sa เก็บ Attack ไปเพิ่มอีก เกซันเต้สองดาว
This is my fight!
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะจบเกมได้เลย หลังราวคีปรอบนี้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอ้
Balance is not always fair.
ได้ไค ซ่า
I am
ไคซ่าอีกตัวหนึ่ง
sorry. I may fail, but I won't.
ไว้ไคซ่าขายทิ้งไปครับ ก็ดูไอเทมกันว่าจะได้อะไร โอเค พี่เต้แล้วก็อยู่นานขึ้น สกิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว สิบสองบวกร้อย ร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อกี้เราเหลือสองตัวใช่ไหม รอบนี้น่าจะเหลือเยอะ ดาเมจเราล้นๆเลย
Pentakill. Come on, let's go.
หนึ่งสองสามสี่ เขาไม่มีตังค์ด้วยอ่ะ เขาขึ้นเก้าไม่ได้ เจ็ดสิบห้า จี จี ผมว่าน่าจะจบไปแล้ว จริงๆก็น่าจะจบแล้ว มันจบแล้วแหละ มันจบแล้ว Monster Trainer ที่ไม่ต้องเก็บเลเวลนี่แบบสบายมากเลย แล้วเจอ Kai'Sa และแอคแท็กตอนต้นเกม ดาเมจล้นๆเลยครับ Kai'Sa
Kill. Pentakill. Dominating. Let's go. Unstoppable.
I am good.